สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้อยู่ที่งานอาชีวะท้าแต่ง แซด ปีที่สองนะครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยครับร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะจุดประสงค์เขาเนี่ยเขาได้มองเห็นนะแล้วก็เล็งเห็นถึงกลุ่มคนเนี่ยที่ชอบแต่งรถนะก็เลยมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้การแต่งรถกระบะนะครับให้มีความถูกต้องถูกกฎหมายเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับในวันนี้จะมีรถมาประกวดทั้งหมดห้าคันนะจะเหมือนเป็นตัวแทนของแต่ละภาคนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันว่ารถห้าคันเนี่ยมีของจังหวัดอะไรบ้างนะครับและผลการแข่งขันเป็นยังไงกิจกรรมโดยรวมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
โดยกิจกรรมอาชีวะท้าแต่ง แซด กับ HILUX-REVO D Z Edition ปีที่สองนะครับก็จัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับเพื่อส่งเสริมทักษะการแต่งรถและสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคตนะครับอันนี้จะเป็นจุดประสงค์หลักของทาง Toyota เลยที่เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะมีผู้ผ่านเข้ารอบมาเป็นตัวแทนภาคทั้งหมดเนี่ยห้าทีมด้วยกันนะครับก็จะมีทีม พี ที ซี Neon จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่จังหวัดแพร่นะครับทีมที่สองครับทีม Z นาคาทับทีมแดงจากวิทยาลัยเทคนิคเซกาจังหวัดบึงกาฬทีมที่สามทีม Unlimit ฐานวิทย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีจังหวัดชลบุรีทีมที่สี่ทีมไซแซกดีไซน์จากวิทยาลัยอาชีพสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีและทีมที่ห้านะครับทีมฉลามแซดจากวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอมจังหวัดพัทลุงซึ่งทั้งห้าทีมนะครับที่ได้เข้ารอบมาเนี่ยจะได้ตกแต่งรถจริงครับร่วมกับอู่ชั้นนำของประเทศนะครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์กับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็ได้ประกาศผลไปแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับกิจกรรมเนี่ยก็จัดขึ้นที่ Toyota Alive นะครับโดยแต่ละทีมเขาจะมีงบประมาณให้นะครับในการตกแต่งอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท และได้อุปกรณ์ตกแต่งจากร้านชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น บี อาร์ ดี Racing Shop Cosmic View อี ซี ยู Shop Explorer Shop Monza Shop ครับภายใต้เกณฑ์การตัดสินเนี่ยเขาจะมีอยู่ ห้า เกณฑ์ด้วยกันที่เอามาตัดสินในการตกแต่งรถในครั้งนี้นะครับเกณฑ์แรกนะครับคอนเซปต์แนวคิดในการออกแบบและการประกอบออกมาเป็นรถจริงครับข้อที่สองการออกแบบความสวยงามของตัวรถทั้งภาพรวมและอุปกรณ์การตกแต่งข้อที่สามการนำของแต่งที่มีอยู่ในท้องตลาดมาปรับใช้ข้อที่สี่ความถูกต้องทางกฎหมายและสามารถใช้งานได้จริงและข้อที่ห้านะครับคือการจัดสรรภายในงบประมาณที่มอบให้ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดของตัวงานนะครับรวมถึงกฎกติกาในการแข่งขันทั้งหมดนะครับซึ่งทั้งห้าทีมเนี่ยจะตกแต่งรถออกมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
นะครับเดี๋ยวดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ของชลบุรีนะครับเดี๋ยวจะมีห้าคันคันนี้ก็ในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดนะมันจะมาแตกต่างกันในเรื่องของการตกแต่งมากกว่าว่าจะออกแบบดีไซน์ลวดลายกันออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าในเรื่องของสปอนเซอร์นะครับมันก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะอย่างพวกฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นมอนซ่านะคันนี้ก็ใช้ตัวถังสีขาวนะครับการตกแต่งก็หนักไปทางลวดลายคาร์บอนนิดหนึ่งคันนี้เนี่ยดูด้านข้างเขาได้เลยลวดลายก็จะเหมือนเนี่ยนกอินทรีนะเนี่ย ลวดลายคาร์บอนชั้นหนักนะคันนี้ล้อแม็กสีดำเงานะคันนี้เนี่ยดูด้านท้ายกัน นี่ นี่ครับการใส่เหล็กกันโคลงเนาะนี่เวอร์ๆหน่อยคันนี้ นี่เลย คันนี้จะแปลกหน่อยนะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของสุพรรณนะครับก็ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเนาะ จะแปลกตานิดนึงคันนี้ดูโอเคอยู่นะคันนี้เพราะว่าจะไม่ค่อยเหมือนคันอื่นนะครับแต่ล้อแม็กเขายังเป็นสีดำอยู่ทั่วไปนะที่ส่วนตัวผมชอบคันนี้นะ คันนี้ลายสวยดี ใช้ได้แต่ว่าอีกคันนึงไล่มาเรื่อยๆนะครับ ความเก๋เนี่ยก็ไม่ได้แพ้กันนะอันนี้จะมาจากบึงกาฬนะครับ นี่ ซึ่งบึงกาฬเนี่ยเขาก็จะเหมือนว่าเน้นในเรื่องของนาคาทับทิมแดงนะ นี่เขาจะมีลวดลายของเขาอยู่ มีโลโก้ Z Edition นะครับ แต่แม็กอันนี้ดูดีนี่ แม็กแดงเนี่ยแน่นเลย ดูใช้ได้นะครับอ่านี่ด้านท้ายนะนี่ นะครับลวดลายเขานะด้านท้ายเนี่ยลายคาร์บอนนะมีการ wrap นะฮะสติกเกอร์ต่างๆนะ นี่ ก็ดูโอเคฮะคันนี้ ก็มีสีสันไปอีกแบบ นี่ อย่างคันสีเทาเนี่ยมันจะดู เรียบๆนิดนึง คันนี้ก็จะดูแบบสดขึ้นมาหน่อยอ่ะครับเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆไปดูฝั่งนั้นกันบ้าง นี่นะครับอันนี้ก็ เป็นภาคเหนือนะแพร่นะครับจังหวัดแพร่อันนี้ เออนี่จะหนักทางขาวเลยล้อแม็กขาวนะครับสิบแปดนิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยจะมีชุดเหล็กนะครับ สีขาวเหมือนกันอ่า
เรียนที่ดีนะ เป็นน้องๆพวก
หนักทางขาวนะครับคันนี้
โลเคส
อ่า ดูดิรอบๆคันนะไปเรื่อยๆออกแนวค่อนข้างจะขาวโหขาวหนักเลยคันนี้ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เห็นรถเต็มนะพอมาดูจริงขาวเลย แต่ลวดลายก็จะมีเหมือนแบบกระทิงมีอะไรเงี้ยนะอ่าคันนี้ คันนี้จะยกสูงนิดหนึ่งลองสังเกตกันดูนะฮะ คันอื่นยังไม่ได้สูงมาก เนี่ยระแนงตรงนี้นะเป็นตะแกรงอ่าดูโอเคฮะอาจจะไปดูคันสุดท้ายครับอีกคันนึงนี่ คันสุดท้ายนะครับ จังหวัดพัทลุงนะฮะ อันนี้นี่ท้ายคาร์บอนมามีปีกมาด้วย ดุเลย คันนี้จะใส่โหลดค่อนข้างต่ำนะครับล้อแม็กสีขาวนะ นี่ ใส่ลวดลายสเกิร์ตคาร์บอนรอบคันนะฮะคันนี้ อ่าก็แต่ละคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยไฮไลท์ของคันนี้นะครับของพัทลุงเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนไฟนะในห้องเครื่อง อันนั้นเป็นไฮไลท์ที่เขาโชว์ให้ดูนะครับในตอน present นะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับของรถ ห้า คันที่เข้ามาประกวดในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวในเรื่องของการประกาศผลรางวัล และในตัวงานจะมีกิจกรรมอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ
มาดูผลการแข่งขันกันนะครับว่าทั้ง ห้า ทีมเนี่ยใครได้ลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากรางวัลชมเชย สอง รางวัลก่อนเลยได้แก่ทีมไซแซกดีไซน์จากวิทยาลัยการอาชีพ สอง พี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี และทีมแซดนาคาทับทิมแดงจากวิทยาลัยเทคนิคเซกาจังหวัดบึงกาฬได้รับทุนการศึกษาไปนะครับรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนรองชนะเลิศอันดับสองนะครับทีมฉลามแซดจากวิทยาลัยเทคนิคป่าพยอมจังหวัดพัทลุงได้รับทุนการศึกษาไป สามหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทีม พี ที ซี Neon จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่จังหวัดแพร่ก็ได้รับทุนการศึกษาไป ห้าหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรและรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับคือทีม Unlimit ฐานวิทย์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์จังหวัดชลบุรีก็ได้รับทุนการศึกษาไปทั้งหมดครับ หนึ่งแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรและนี่ก็คือผลประกาศรางวัลทั้งหมดนะครับของกิจกรรมอาชีวะท้าแต่งแซดกับ HILUX-REVO D Z Edition ปีที่สองครับ
นะครับพาชมเรียบร้อยนะครับสำหรับงานอาชีวะท้าแต่งแซดปีที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะที่จัดขึ้นนะครับได้เพิ่มการเรียนรู้เพิ่มทักษะนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งรถนะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยินดีกับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยก็เป็นรถของจังหวัดชลบุรีนะก็ถือว่าแต่งออกมาได้ดูดีดูเท่นะครับก็ถ้าชอบคันไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันหรือจะพามาเดินเล่นที่งานไหนกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย